สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็วันนี้ผมขออนุญาตขึ้นงานเป็นมีดเนื้อเก่าแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่บอกไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยคือมันเป็นมีดที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับบางเล่มได้จากคุณนพรัตน์บางเล่มได้จากชาวบ้านบางเล่มได้จากคนที่ เขาได้สืบทอดกันมาแต่เขาจำราคาไม่ได้นะก็ผมก็เลยบอกว่าต้องตามนั้นเนาะนะราคาตอนที่ปิดมานะครับอันไหนจำไม่ได้ก็คือก็ต้องให้กันตามนั้นนะครับผมนะซึ่งเขาโอเคเขาก็ปล่อยมานะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยๆรีวิวให้รับชมเลยแล้วกันนะครับ คือผมจะเริ่มจากแบบนี้ก่อนวันนี้ผมจะไม่เอาของที่เป็นแบบรับประกันแท้ให้มาปนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดนะอันไหนที่เป็นมีดหมออย่างเช่นของหลวงพ่อพัดด้านบนนู้นนะครับหลวงพ่อแสวงนะผมรับประกันแท้ให้วันนี้ผมจะไม่เอาลงมาลุยด้านล่างนะครับนะแล้วก็ตะขอสับช้างอะไรพวกนี้นะครับผมรับประกันแท้ให้นะนู่นชุดดาบชุดใหญ่ตรงนู้นนะครับผมไกลๆนู่นนะฮะดาบเหล็กน้ำพีไกลๆตรงนู้นรับประกันแท้ให้นะ 5,000 บาทนะแต่ว่าจะไม่เอาลงมาปนนะครับเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกันแล้วก็เป็นงานง่ายๆตรงนี้นะครับ เริ่มจาก เล่มแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นมีดเนื้อเก่านะครับผมเป็นยันตุ๊กตาซึ่ง ได้มาจากคุณนพรัตน์อันนี้ คุณนพรัตน์เนี่ยเขาอยู่ภาคใต้นะครับผมแต่ว่าเขาได้ เก็บรวบรวมมานะได้มา3เล่มซึ่งมีพี่ปิดไปแล้วเล่มนึงก่อนที่ผมจะทำคลิปวิดีโอนะก็จะเหลือ2เล่มนะครับผม แต่ว่าเล่มที่พี่ก็ปิดไปจะเป็นเล่มที่สมบูรณ์กว่านี้หน่อยนะแต่ว่าอันเนี้ยฝักมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เนี่ยนะ ฝักจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับมันเป็นเนื้อเก่าแล้วก็มีการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับฝักมีปัญหาเนาะนะฮะ นี่ก็แหมจะเป็นแหมเดิมนะครับนะตรงนี้มีการซ่อมนิดนึงนะครับเพราะว่ามีรอยกาวนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ จะมีรอยกาวนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นของใช้งานมาแล้วนะครับผมนะ อ่ะทีนี้ ในส่วนของตัวมีดเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ครับ อ่ะ ตามนี้ครับคุณผู้ชมดูนะครับ บริเวณตัวมีดเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะครับจะเป็นยันนาคสมพงศ์นะครับเป็นการตอกมือตอกสดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของพระคาถาตรงนี้เป็นพระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับนะมะนากะนกนอะนะครับเนี่ยนะเรียงไปเลยนะครับผมตามตำราของ สาย อย่างที่บอกไปว่าได้มาจากภาคใต้แต่ว่าตัวมีดเนี่ยเป็นสายตำราของนครสวรรค์นะครับผมแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่คลับคล้ายคลับคลาก็คือจะเป็นยันตุ๊กตานะฮะซึ่งยันตุ๊กตาที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับผมแบบนี้ก็ได้ นะจะเป็นยันประจำตัวขององค์หลวงพ่อกลวยนะครับแต่ว่าลักษณะการตอกลายตอกก็จะไม่ใช่แบบนี้นะของหลวงพ่อกลวย นะก็จะไม่คล้ายแบบนี้นะแต่ว่าโดยองค์ประกอบของยันตุ๊กตาแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นยันคาถาพระเจ้า5พระองค์นะครับเป็นนะโมพุทธายะอีกฝั่งหนึ่งเป็นมงกุฎพุทธเจ้านะครับตอกมาแบบนี้เลยครับใบมีด5นิ้วด้ามนะฝักไม้แท้นะครับอันนี้ก็เป็นด้ามไม้แท้เช่นกันนะ ก็เล่มนี้ใครสนใจนะครับนะ900 บาทเนาะคุณผู้ชมผมปิดมาก็700กว่าบาทแล้วนะ เล่มนี้ นะแต่ว่าแต่ละเล่มปิดมาราคาไม่เท่ากันนะครับบางอันปิดมาเกิน 900 ก็มีบางอันปิดมาไม่ถึง900ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวมีดเนื้อเก่าต่างๆพอเอามาคำนวณดูแล้วเนี่ยผมเฉลี่ยราคาการอยู่ที่900 บาทก็จะเหลือกำไรให้ผมบ้างเช่นกันเนาะนะครับผมก็เลยอ่ะโอเคแบ่งปันคุณผู้ชมไปแล้วกันเนาะอันนี้ราคาซอฟๆนะครับนะ ซอฟๆต้องบอกก่อนนะครับยันตุ๊กตาจะเหมาะกับคนที่เอาเป็นว่าคนที่จิตแข็งๆหน่อยแล้วกันนะเมื่อคราวที่แล้วที่ตีกลับมาก็ยันตุ๊กตานี่แหละครับนะพอไปถึงบ้านปั๊บมีพี่ๆที่เขาบูชาไปคราวที่แล้วคราวนู้นนะเนื้อเก่ายันตุ๊กตาเขาบอกว่ามีเหมือนเสียงอะไรเดินอยู่บนบ้านชั้น2บ้านไม้นะคือเป็นเขาเป็นบ้านไม้ลักษณะแบบเก่าๆก็คือด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้ไม่มีใครอยู่แต่พอมีดได้มีดไปปั๊บเนี่ยได้ยินเสียงเดินบนบ้านเลย อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ขอคืนผมเขาบอกว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าจะยังไงดีใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงก็รู้สึกกลัวเขาไม่เคยเล่นมีดมาก่อนก็เลยขอคืนผมมาโดยที่เขาบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องคืนเงินก็ได้แต่ผมขอคืนมีดอาจารย์แล้วกันนะเพราะว่าผมดูแลไม่ได้จริงๆนะอะไรเงี้ยนะครับก็คืนมาแต่ผมก็คืนเงินเขาไปเหมือนกันนะครับนะก็หักค่าขนส่งเขาอย่างเดียวพอนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่ได้ผิดที่ผมไงผมก็ให้สินค้าไปทุกอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า บอกแล้วว่าอันนี้เป็นอยู่ที่ความเชื่อนะครับเนาะ อ่ะก็ขออาราธนาให้เป็นสิ่งดีๆไปหาทุกท่านแล้วกันนะครับผมเนาะอันนี้ผมมีอยู่2เล่มนะอีกอันนึงฝากจะดีหน่อยแต่ว่าไม่ได้หิ้วเข้ามาด้วยนะครับ นะมีแค่2เล่มนะครับ จริงๆมี3ไปแล้ว1เหลือ2นะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นจักรนารายณ์เนื้อเก่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะดูความถลอกนิดนึงนะครับเนี่ยนะ ของสะสมนะครับบางทีชาวบ้านเขาเก็บไม่ค่อยดีนะครับนี่ ถลอกปอกเปิกนะ เก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่นี่ก็ยังสมบูรณ์นะฝักไม่แตกนะครับ ฝักไม่แตกนะอ่ะ ก่อนได้ไปยังไงอย่าลืมให้คุณแม่ผมถ่ายรูปให้ดูก่อนก็ได้นะครับ นะเพราะว่าผมอยากให้เห็นร่องรอยทุกอย่างชัดเจนก่อนให้คุณก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อหรือว่าบูชาไปเนี่ยผมอยากให้เห็นทุกมุมก่อนนะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นที่คอรหามาตีกลับหาผมนะผมเสียหายเรื่องค่าขนส่งนะครับผมอยากให้ชัดเจนก่อนพี่ๆไม่ต้องรีบนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะอ่ะผมเริ่มให้แบบนี้แล้วกันนะครับด้านในเนี่ยเป็นจักรนารายณ์นะครับมีกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวสสุวรรณ เนี่ยนะครับเนี่ยนะ เวสสุวรรณสยนยนาวุธังนะครับผมแล้วก็จะมีพระคาถากำกับไว้มียันเถาะนะครับผมด้านบนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคาถาพระเจ้า5พระองค์นะครับหรือว่าคาถาพระเจ้าครอบโลกนะครับดวงตาท่านยมนะครับนะฮะ ยมนัสสนยนาวุธังนะครับทุสะนะโสตรงนี้เป็นยันหัวใจเปรตนะครับ จิเจรุนินะครับหัวใจพระอภิธรรมนะจะเป็น ผ้าโพกหัวนะของ เขาเรียกว่าเป็นยักษ์นะครับก็จะมีครบทุกด้านเนาะในส่วนของ มีดหมอของจากนารายณ์นะครับผมเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยในมีดหมอจากนารายณ์เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆของสายหลวงพ่อพัดนะครับนะผมเคยเอาของแท้มาปล่อยอยู่นะครับหลวงพ่อพัดนะ ก็แต่ว่าเล่มนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่มาที่ไปไม่ชัดเจนเนาะนะแต่ว่าตีออกมาเป็นมีดจากนารายณ์นะครับผมท่านใดสนใจก็900นะราคาก็จะเบานิดนึงนะครับ อันไหนมีที่ผม confirm ว่าแท้ให้เนี่ยอันนั้นก็เป็นไปตามความต้องการของตลาดนะครับหลัก demand supply แต่นี่หามาให้ได้บูชากันในราคาเบาๆนะครับ ยันของครูบาอาจารย์นะครับนะยันของครูบาอาจารย์ นะตอกลักษณะนี้นะแต่ว่าตัวมีดคุณผู้ชมก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับเนาะนะอ่ะโอเคครับก็เล่มนี้900นะครับผมนะ เท่ากันหมดอ่ะเพราะว่าผมอย่างที่บอกไปผมเอาราคาทั้งหมดมาถัวเฉลี่ยกันแล้วมันได้ตรงกลางอยู่ตรงนี้นะครับแต่ละคนจะได้เบาๆไม่ใช่บางเล่มเนี่ยอย่างจากนารายณ์เนี่ยได้มาแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยปล่อยไปแพงกว่านั้นปั๊บ ก็ ลำบากอีกนะครับผมแต่พอถัวเฉลี่ยกันปั๊บมันเป็นราคาที่เบาจับต้องได้นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งอ่ะให้ดูกันชัดๆนะครับผม นะฝักแตกนะครับเนี่ยนะ จากนารายณ์เหมือนจะมี2เล่มนะครับเหมือนจะได้มา2เล่มนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่เกินเนี้ยนะไม่เกินนี้แน่นอน ตะกรุด3ดอกครับนะ ตะกรุด3ดอกอันนี้เหมือนจะได้มา3เล่มนะ ฝักแตกนะครับเล่มนี้ฝักแตก นะก็ตามใช้งานนะครับตามใช้งาน เนี่ยนะฝักแตกนะครับอ่ะให้ดูกันครับ โอ้โหอันนี้ขนลุกฮะ ดูเนื้อมีดฮะ อันนี้ดีนะอันนี้เข้าตากรรมการนะครับเนี่ย อันนี้ดีใช้ได้เลยฮะตะกรุด3ดอกนะครับผมตอกตองนะ เขาเรียกว่าตอกตองนะครับแต่ว่าพี่ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าอันนี้เขาไม่ได้เรียกตะกรุดนะเขาเรียกแบบว่าเหมือนตอกตองเพื่อทำการป้องกัน เขาเรียกว่าป้องกัน ไม่ให้มนต์ดำหรือว่าต่างๆเข้ามาที่มีดนะครับนะมีดบางทีผ่านกรรมวิธีมาเยอะแยะมากมายแล้ว เราต้องการที่จะไม่ให้ สิ่งไม่ดีสถิตอยู่ที่มีดเนี่ยเขาก็ทำการ ตอกไว้ตอกตองด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้ สิ่งนั้นมาอยู่ที่มีดนะแต่ว่าที่ผมเรียกว่าตะกรุดเนี่ยคือติดปากตั้งแต่สมัยที่ผมทำช่องใหม่ๆไอตอนนั้นนะเราไม่ค่อยมีความรู้ในการเรียกนะครับนะ ก็เรียกไปตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะชาวบ้านละแวกบ้านผมนะแต่ว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าตอกตองนั่นเองนะครับผมลวดลายยันจะเป็นยันเล็บจิกนะครับ ยันเล็บจิก แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ใช้ได้นะ ยันเล็บจิกนะครับ อ่ะ แต่ว่าผมจะเรียกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเนาะตะกรุด3ดอกแบบนี้แล้วกันนะเอาเป็นภาษาที่ช่องเราเข้าใจง่ายนะครับแต่ว่าที่อื่นเขาเรียกตอกตองนะครับนะเล่มนี้ก็900นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเล่ม900เหมือนกันคือหน้าขสมพงษ์นะครับ อ่ะ หน้าขสมพงษ์นะครับนี่ นะ หน้าขสมพงษ์ นะ มีคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับนะมานากะเนี่ยนะด้านล่างนี้ลักษณะคล้ายๆกับยันตรีนิสิงเหนะครับแต่ว่าจะมีการตอกอาคาระไว้ด้วยนะครับนะเป็นยันพยันนะอันนี้เขาเรียกว่ายันพยันนะครับ ยันพยัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็นยันคาถาพระเจ้าครอบโลกนะครับแล้วก็มีมงกุฎพุทธเจ้านะอยู่ด้วย เนาะ ใครจะเอาเล่มนี้โอ้อันนี้จะเป็นในเชิง พุทธคุณมากกว่านะครับผมนะพุทธคุณมากกว่าเนาะ นะเล่มนี้ที่ได้ไปเนี่ยคนจะรู้สึกโปร่งสว่างรู้สึกสบายสบายนะฮะไม่เหมือนยันที่เป็นยันตุ๊กตาที่ผมเป็นเนื้อเก่าให้ไปเนาะอันนั้นคือคนบางคนเขาจะรู้สึกแบบขนลุกขนลุกนิดนึงนะฮะ นะก็แล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วแต่ชอบนะมีอยู่4แบบนี่แหละครับคุณผู้ชม นะมีอยู่4แบบนะครับแล้วก็อย่างที่โชว์ไปเนี่ย4แบบมันก็จะมีผมยกให้ดูได้เลยครับเดี๋ยวหลายคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์ มานำเสนอแล้ว แหม อาจารย์นำเสนอแล้วแสดงว่าหลังบ้านมีเยอะเต้ผลิตเองหรือเปล่าเนี่ย มีเท่านี้ที่แยกไว้เนี่ย4แบบเนี่ยนะครับ นะมีแค่นี้เนี่ยนะอันไหนมีเล่มอ่ะเนี่ยมีเล่มเดียวเนี่ยมี2เล่มเนี่ยอันนี้เล่มหนึ่งนี่เล่มหนึ่งตะกรุดเนี่ยนะ อันเนี้ยมี3อันไหนมี3ก็มี3ที่มีเหลือ3นี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับมีคนปิดไปแล้วนะครับ บางอย่างใช้เวลารวบรวมมานานแล้วนะครับผมรวบรวมมาหลายเดือนแล้วนะแต่ผมก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยนะครับเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะไปปิดในกลุ่มนะฮะในกลุ่มที่เขาเล่นของเก่ากันเนี่ยนะครับบางทีไปโพสต์ไว้เนี่ยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาประมูลกันเนี่ยกำไรมันเยอะกว่านะครับแต่ว่าวันนี้คือผมคิดว่าด้วยเหตุอันสมควรและควรจะเอามาให้ในช่องพี่ๆได้บูชากันบ้างอย่างผมจากนารายณ์เนี่ยเอามาเปิดในช่องใช่ไหม ก็ได้แค่900ครับแต่พอไปประมูลเนี่ยบางทีได้ 1,600 1,700 1,800 2,000 กว่าก็มีครับแล้วแต่คนเข้ามาประมูลกันนะเพราะฉะนั้น ก็เลยชอบไปตรงนั้นมากกว่า แต่ว่าวันนี้คืออยากจะเอามาแบ่งปันจริงๆนะครับแต่ถ้าตรงนี้ไม่ออกไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรมีคนรอซับอยู่นะครับเพราะว่าในกลุ่มของประมูลเนี่ยนะเขารออยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ให้เกียรติคนในช่องก่อนนะครับ เมื่อก่อนเคยเอามาลงในช่องบ่อยนะแต่ภายหลังมาคนก็เริ่มมีได้ในช่องเราเริ่มมีเยอะขึ้นนะ อันนี้จากนารายณ์นะคุณผู้ชมครับ นานจัดนะครับเนี่ยนะ ถ้าจะให้คุณแม่ผมทำความสะอาดบอกได้นะครับมีน้ำยาเช็ดทำความสะอาดคราบทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ไปแบบใสๆเลยนะ บอกได้นะครับแต่ถ้าแบบแม่ขอได้แบบเดิมก็บอกแม่ผมว่าแบบเดิม นะก็จะได้ไปแบบเดิมๆนะครับ อันนี้ตอนแรกมาขมุกขมัวกว่านี้นะครับ ฝุ่นกังดำมาเลยนะ อันนี้เช็ดให้ไปแล้วรอบนึงนะครับนะ เนี่ยเนาะ ก็เล่มละ900แล้วกันนะครับผมถือว่าให้ พี่น้องในช่องเราเบาๆกว่าที่อื่นนะครับไปปล่อยที่อื่นเขาปิดกันเนี่ยเกินพันกว่าแน่นอนนะฮะ350ครับสำหรับกำไลเหล็กน้ำพี ฟรีค่าจะส่งนะเนี่ยไม่ได้บวกเพิ่ม เนี่ยนะ แร่เหล็กน้ำพีอยู่ตรงกลางครับไหลดำนะอีกฝั่งหนึ่งก็ ทำมาให้คุณผู้หญิงก็ใส่ได้คุณผู้ชายก็ใส่ดีนะเมื่อก่อนผมก็ใส่ประจำเลยนะครับผมแต่ว่าพอไปทำงานในหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใส่เครื่องประดับเข้าไปนะใส่เป็นนาฬิกาแทน นะอันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยเป็นแร่เหล็กน้ำพีโดยตรงนะครับผม นี่ โอเคนะครับผม350นะครับแบบนี้แต่ถ้าจะเอาอย่างเงี้ย100เดียวอย่างเงี้ย100เดียวนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยจะ150เนี่ย150นะครับเส้นแบบเนี้ย150นะเหล็กน้ำพีเหมือนกันนะครับเอาไว้สวดอิติปิโสนะเส้นใหญ่อันเนี้ย499นะครับ แล้วก็ตะขอซับช้างเหลือแค่นี้เหรอเหลืออันเดียวเหรอเนี่ย ผมจะเหลืออันเดียวนะครับเนี่ย เล่มนี้ก็ 1,300นะครับ ไม้ว้านะครับด้ามไม้ว้าดัดตรงด้วยความร้อนนะครับตะขอซับช้างผ่านการใช้งานเนาะนี้ นะผ่านการใช้งานนะแต่ว่าไม่ใช่ของเก่ามากนะครับประมาณปี2ปีเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ นะครับผมโอเคครับก็10กว่านาทีนะวันนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีของเยอะนะถ้าเป็นเนื้อเก่าแบบนี้ แต่ไม่ได้มีของเยอะ นะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านเนาะแล้วเดี๋ยวใครรอรายการอื่นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นให้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ